มากันจ้ะพี่น้อง ไปต่อ EP 11 เนาะจ้ะ สาวหนองคายเว้าฮอด EP 10 เรามาต่อ EP 11 กันจ้ะ ผู้ใดสิไปฟังกับสาวหนองคายแน่ ปะจ้ะพี่น้อง ตามสาวหนองคายไป EP 11 ได้จ้า นี่เนาะจ้ะ มาฟังต่อจาก EP 10 จ้ะพี่น้อง มาต่อ EP 11 เนาะ คือตอนนั้นสาวหนองคายว่าสาวหนองคายย้ายจากไอ้ภาคกลางก็ไปอยู่ภาคกลางตอนล่างเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เป็นภาคกลางก็อยู่ติดทะเลจ้ะพี่น้อง การนั่งรถมื้อหนึ่งแล้วเด้พี่น้อง นั่งรถจากหม่องจุดเก่าเนี่ย ตอนนั้นนั่น สาวหนองคายอยู่จินจูว่าพี่น้อง นั่งรถจากจินจูไปอยู่จินจู อยู่ไอ้นั่นก็จินจูคือกัน แต่ว่าเป็นคนละภาคเนาะพี่น้อง เป็นภาค มันสิมีภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคกลางเนาะ สาวหนองคายนั่งรถเป็นบ่แม่นหมดมื้อเลยจ้ะ ไปฮอดหม่องบ้านพักกับไปฮอดพุ้นก็มืดแล้วเด้พี่น้อง มืดไปหม่องพักเนาะ หม่องพักก็ได้แน่บ่ได้แน่ บ้านพักกันที่ว่าสาวหนองคายขึ้นไปอยู่หั่นล่ะจ้ะ อันที่ว่าบ่มีอันห้องอุ่น ปกติบ้านทางนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดไว้สองระบบเนาะจ้ะพี่น้อง ระบบไอ้มีน้ำอุ่นกับมีพื้นอุ่นเนาะจ้ะ เปิดพื้นอุ่น บางบ้านเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบระบบไฟฟ้า เอาอยู่ในหั้น บางบ้านนี่ บ้านธรรมดานี่เพิ่นสิอยู่ระบบเอาใส่น้ำมันเนาะพี่น้อง หน้าหนาวเพิ่นก็สิเติมน้ำมันเป็นระบบอุ่นใต้พื้นจ้ะเนาะ บัดนี้สาวหนองคายก็ไปอยู่บ้านที่ว่าบ่มีน่ะพี่น้อง ฮู้บ่ อาบน้ำ กำหนดอาบน้ำบ่เกินห้าขันนะพี่น้อง บ่เกินสามขันถึงห้าขัน สระผมคือกัน โอ้ย อยู่ทรมานจ้ะพี่น้อง สาวหนองคายป๊าด มาอยู่ทุกข์อยู่ยากคักแท้เนาะ บัดนี้หิมะก็ตก ตกทางภาคพุ้นเนาะ ตอนอยู่หม่องไอ้ภาคกลางตอนนั้นบน ก็หนาวอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยมีหิมะตกบ่อยเนาะจ้ะ ไปฮอดพุ้นแล้วก็หิมะตกเกือบทุกมื้อ แต่ก็ตกบ่หลาย บัดก็เที่ยวไปเฮ็ดงานตื่นตี 3 ครึ่ง ตื่นตี 3 ครึ่ง กว่าสิ บ่ได้อาบน้ำเด้อพี่น้อง ตื่นตี 3 ครึ่ง คือเฮาเตรียมเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรแล้วไปล้างหน้าล้างตาก็คือเข้าคิวกันคือเก่าแหมพี่น้อง ห้องน้ำเนาะ แต่ว่าเฮาสมัยตะกี้คันมีผ้าถุงเอาไปตะบ้านเฮาก็คือสิตุ้มผ้าอาบพร้อมกันเทื่อละสองคนสามคนได้เนาะจ้ะ แต่บ่มีไผเตรียมพร้อมถึงจุดนั้นเด้อพี่น้อง บ่ได้เตรียมพร้อม บ่ได้เตรียมอิหยังที่ว่าเฮาสิได้มีผ้าถุงเนาะ มีแต่ผ้าขนหนู มีผ้าขนหนูบัดนี้ ผ้าพี่น้อง ซักแต่ละเทื่อนี่อาทิตย์สองอาทิตย์จั่งค่อยแห้ง เพราะว่ามันบ่มีเครื่องอบ เฮาซักแล้วเฮาก็มีแต่ปั้นหมาดๆ แล้วเฮาก็ปั้น แล้วเฮาก็ไปตาก แล้วอากาศเย็นมันบ่แห้งเด้อจ้ะ เป็นอาทิตย์ อาทิตย์กว่า คันบ่ถึง 2 อาทิตย์ก็สิว่าไปเนาะ แต่ห้าวผ้าคือตากข้างนอก โอ้ย เหลียวไปข้างนอกบ่เป็นตาเบิ่ง ถึงว่าไอ้ ตม. ลงกายไปกายมาก็สิฮู้เนาะพี่น้อง คันว่าคนงานไปอยู่ไส มีคนงานหลาย เขาก็เพ่งเล็งหม่องหั่นล่ะจ้ะ บัดนี้บ่ตากข้างนอก เฒ่าแก่ก็บอกว่าบ่ต้องมาตากผ้าข้างนอก ข้อยไปตากข้างในมันสิถืกอีหยังล่ะพี่น้อง ถ้าพื้นอุ่นมี มือพื้นอุ่น เฮาเปิดพื้นอุ่นไว้ไคอยู่ บัดพื้นอุ่นมันก็บ่มี คันมีเปิดพื้นอุ่นตอนปัดสิออกไปงาน ไปทำงานก็ต้องปิดไว้เด้จ้ะ ต้องปิดพื้นอุ่นไว้ มันไอ้ระบบย่านมัน คันแม่นไฟฟ้าก็ย่านไฟฟ้าลัดวงจร คันแม่นนั่นใส่น้ำมันนี่คือเปลืองน้ำมันเกินไป ต้องมาเปิดช่วงคนอยู่แค่นั้นจ้ะ ออกจากห้องก็ต้องปิดไฟ ปิดน้ำ ปิดอีหยังไว้ทุกอย่างเนาะพี่น้อง ออกไป อันตากไว้ในห้องก็เย็นก็บ่แห้งคือเก่าจ้ะ อยู่หั่นล่ะ เสื้อผ้าแม่นบ่ได้กลิ่นหอมดอกจ้ะ อาบอยู่หั่นล่ะพี่น้อง แต่ก็ต้องได้นุ่งเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าลำบากอยู่ แต่บ่คิดท้อแหมพี่น้อง ว่าลำบากอยู่ แต่ว่า โอ้ย คิดฮอดบ้านเด้ก็บ่ มีแต่อยากสู้ มีแต่อยากอยู่ ถึงสิว่าไอ้เพิ่น ตม. เพิ่นนั่นลงดูกวดดูปานใดก็ยังย้านอยู่ หากไป หยุดบ่ได้ เฒ่าแก่บ่ให้หยุดจ้ะ เพิ่นก็พยายามหลีกเลี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ลงเกือบซุมื้อซุมื้อ หนีเกือบซุมื้อ สาวหนองคายไปอยู่หั่น บัดนี้หั่น มันบ่ไหวจ้ะ มันบ่ไหว ช่วงที่ว่ามันบ่มีน้ำอุ่นน้ำหยังเนาะพี่น้อง มันทรมาน เฒ่าแก่ก็เลยหาบ้านพักใหม่ก็ใกล้ๆ กันล่ะจ้ะ บัดนี้อยู่ใกล้ๆ กัน ห่างกันประมาณกิโลหนึ่งแล้วกับหม่องเก่า อันที่ว่าบ่มีอันนี้ เอาไปหั่น พื้นอุ่นมีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ห้องนอนน่ะ มันเป็นคือจั่งอันศาลาบ้านเฮานะพี่น้อง คือศาลาบ้านเฮาจั่งซั้นล่ะจ้ะ แต่ข้างนอกแอ้มหมด คือเป็น คันว่าบ้านเฮาก็คือบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนเนาะ มีซานมีหยังจ้ะ อันนี้บ้านชั้นเดียวเนาะพี่น้องเนาะ บ้านชั้นเดียวเนาะ ย้ายไปอยู่หั่นน่ะนอนรวมกันหมดทั้งคู่ผัวเมีย เขาเจ้าก็สิเอากระเป๋า เอาลัง เอาหยังมากั้นไว้เนาะพี่น้อง เอาลังเอาหยังมากั้นเป็นห้องเป็นล็อกเป็นล็อก อยู่ไผอยู่มันอยู่นำกันนะจ๊ะ อยู่ห้องเดียวกันเนาะ คุยแตกแซวแซวก็สิแต่ละมื้อนี่ 5-6 ทุ่มยังค่อยได้นอน แล้วตื่นตี 3 ครึ่งพี่น้อง อยู่จั่งซั้นน่ะจ้ะ ดีตั้งแต่ว่าเฮากับข้าวกับน้ำ เฮาบ่ได้ลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำ มีแต่ว่ามีแม่ครัวเพิ่นจ้างแม่ครัวเกาหลีมาเฉพาะมาเฮ็ดกับข้าว เฮาก็เฮ็ดกับข้าวเกาหลีแหละพี่น้อง ที่แรกก็กินบ่ได้ ไปๆ มาๆ เฮาเฮ็ดเวียกหนักเนาะ เฮาเฮ็ดเวียกหนัก เฮาก็ได้กินคือเก่าจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดกันจั่งใดก็กินจั่งซั้นล่ะ กินพอฮองท้องพี่น้อง บัดกลับมาเฮาสิมาจัดหนักจัดเต็มตอนยามมื้อแลงเนาะ บัดนี้ไปอยู่หั่นบ่มีหม่องตลาดเด้อพี่น้อง บ่มีตลาดตะลี บ่มีหยัง บ่ได้กินหยังจ้ะ กินแต่ของเกาหลี เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดให้กินก็กิน ไปอยู่ในหั่นเนาะ มันติดทะเล ไปในทะเล ติดไอ้ฝั่งทะเลเลยเด้อพี่น้อง มีมื้อหยุดมื้อหนึ่งเนาะ พากันไปลง ไปงมปลาเอาหอยพี่น้อง หอยเชลล์เฮานี่ล่ะ หอยเชลล์ หอยแมงภู่ เพราะว่ามื้อนั้นหยุดงานนะ โอ้ พากันม่วนพี่น้อง ไปสาวหนองคายมาอยู่ได้เดือนกว่า หัวก็ได้หยุดเนาะ ก็พากันไปลงไปทะเล เพราะมันติดทะเลแม่นบ่ คนก็มาเที่ยวก็บ่หลายเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นนอกเมืองเนาะ คนก็บ่หลาย เพิ่นก็พากันมาชมไอ้แคมปิ้งแหน่ กับยามแลงเพิ่นก็กลับจั่งซี้นะ ช่วงบ่มีคน สาวหนองคายกับไอ้ซุมเพื่อนเพิ่น ผู้เพิ่นอันนี้ อยากไปนี่แหน่ เพิ่นก็พากันลงไปเนาะ ผู้ใดว่าง ผู้ใดอยากลงไปก็ลงไป บ่ม่วนเด้อพี่น้อง บ่ว่า โอ้ มื้อนี้เฮาไปเที่ยวทะเลเถาะ งานหยุดไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน บ่ได้ ไปไผไปมัน มันสิม่วนได้จั่งใดเนาะพี่น้อง บัดนี้ไปสาวหนองคายก็ไปเอาหอยแมงภู่ หอยแมงภู่กับหอยเชลล์นี่แหละจ้ะ ไปแล้วก็ไปงมกุ้งงมหยังนำเนาะพี่น้อง ได้ปลานำ บัดนี้สาวหนองคายไปพ้อหมู่กุ้ง โอ้ หมู่ปูแม่โตแดงๆ เขาอู้ปูลมบ่จ้ะ เปิ้นปูอีหยังสาวหนองคายก็บ่ฮู้จัก มันย่างออก มันคันมันเงียบขึ้นไปสะพานเนาะ มันมีเขาเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวไปอยู่ ยื่นออกไป ไปย่างค่อยไปนี่ เดี๋ยวมันได้ยินเสียงเฮานี่พี่น้อง แต่มันไอ้ไต่เข้าฮูสิสวดสวดเสียงแหม เสียงอัน บัดนี้ก็อยู่หั่นล่ะจ้ะพี่น้อง อยู่หั่นประมาณ 2 อาทิตย์จ้ะ ก็ได้ย้ายอีกเด้พี่น้อง ลงไปทะเล ข้ามน้ำไปทะเลเป็นเกาะเลยจ้ะ จ้าพี่น้อง ก็สาวหนองคายก็สิขอจบคลิปไปเพียงนี้ คลิปที่ 11 จ้ะ ต่อ EP ที่ 12 เลยจ้ะพี่น้อง ไอ้คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า